สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเหลี่ยมตบนะฮะ ด้วยคิวของคุณ มึก หนึ่งยานยนต์จาก ลำลูกกานะปทุมธานีนะครับคิวท่อนเดียวนะ สวยมากเลยนะครับเข้ามือดีเหมือนกันนะครับ ผมจะสอนเหลี่ยมตบนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะยังงงอยู่นะเอ๊ะ3/4อะไรคืออะไรยังไงยังงงงมึนๆอยู่ใช่ไหมครับวันนี้ฮะเดี๋ยวจะมาสอนซ้ำนะฮะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะสอนง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยยังงงกับการที่ผมสอนอยู่นะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันชัดเจนนะแต่วันนี้จะเอาแบบชัดที่สุดแล้วนะครับผมจะตบเหลืองนะครับท่านผู้ชม ตบเหลืองอันนี้ผมจะเอาลูกเนี่ยมาวัดก่อนนะ วัดไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะตั้งไว้4ลูกนะครับ5ลูก ท่านผู้ชมดูนะครับ เหลืองลูกแรกนะครับเป็นเหลี่ยมตรง เอ้ยแดงลูกแรกเป็นเหลี่ยมตรงที่จะตบนะครับเนี่ยเรียกเหลี่ยมตรงเรียกเหลี่ยมฟูนะครับ นะฮะเพราะมันตรงกับเหลืองนะตรงแค่ไหนดูนะตรงไหม ตรงเปี้ยเลยนะครับใช่ไหม นี่ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า แดงลูกแรกนะครับ เป็นแนวเส้นตรงเลย ใช่ไหม อันนี้เหลี่ยมฟูนะครับส่วนแดงลูกที่2นะครับผมแทนเป็นลูกขาวนะ เป็นตำแหน่งนะครับแดงลูกที่2ครับมันจะเยื้องหน่อยนึงครับถ้าเราวัดจากรูมานะ วัดจากรูมานี่ มันจะห่าง1ลูกนะครับอันนี้เรียก7/8นะครับเดี๋ยวแทงไงจะบอกนะครับ นี่เรียก7/8นะครับลูกต่อไปครับ วัดจากรูมานะครับ เราจะตบเหลืองนะวัดจากรูมานะครับเอาออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงง <coughs> ลูกตำแหน่งที่2นะครับห่างจากลูกเต็มใบนะเราเรียกลูกที่2นะ มันจะตรงกับหลุมนะครับและช่องว่างระหว่างนี้นะ ช่องว่างระหว่างเนี้ย มันจะห่าง1ลูกเห็นไหม1ลูกลูกนี้ตกลูกที่2นะครับ ถือว่าเป็นลูก3/4นะครับ3/4จะบอกให้แทงไงนะครับ เอาลูกต่อไปนะครับ เล็งไปที่กลางหลุมนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ไอ้ลูกที่3เนี่ยห่างจากลูกเป้านี่นะลูกที่3เนี่ยนะ มีช่องว่างไฟตรงนั้น ช่องว่างไฟตรงนี้นะครับ ห่าง2ลูกตกลูกที่3ครับอันนี้เรียกครึ่งใบ เรียกครึ่งใบนะครับครึ่งใบ ลูกที่4นะครับห่างจากลูกเต็มใบนะครับ นี่ฮะมันจะ ลูก1/4เนี่ยจะตกอยู่ลูกที่4เลยครับ1 2 3แล้วก็ตกลูกที่4ตรงนี้ตกลูกที่4นะ เรียกว่า1/4ครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าแทงยังไงนะครับ จะบอกให้ว่าแทงยังไงนะครับ อ่ะ ผมจะตั้งให้ดูก่อนนะครับ ลูกที่1นะครับ7/8ให้ท่านผู้ชมนะฮะมโนว่า เดี๋ยวเอาขาวตั้งก่อนดีกว่าท่านผู้ชมก็จะงงใช้ขาวแทงนะ นี่นะครับลูกนี้นะ ชัดนะช้าๆชัดๆนะท่านผู้ชม ลูกนี้7/8นะครับเนื่องจากว่า เอาคิววัดแล้วจากหลุมมาขาวเนี่ยมันห่างลูกหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องตบเหลืองลูกนี้7/8 7/8คือตรงไหนคือ แบ่งลูกเป้านะครับเป็นครึ่ง เป็นเส้นครึ่งหนึ่งตามที่กราฟิกขึ้นนะครับ แล้วก็เอาปลายคิวนะครับ มโนนะปลายคิวแทงเข้าไปด้านข้างครับแปะด้านข้าง ก็หมายความว่าเราเล็งที่ขาวนี่แหละแต่ว่าเรามโนว่าคิวเราพุ่งไปแปะ ทะลุขาวไปแปะนะครับ นี่คือเบื้องต้นในการฝึกนะครับฝึกไปเรื่อยจะใช้กลางขาวแทนนะครับตอนนี้เรา7/8ก่อนนะครับ7/8นะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกนะตรงนั้นนะครับ นี่ฮะมันก็จะลงทุกลูกนะครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชม ลูกแรกนะ7/8นะเข้าใจนะก็คือใช้ปลายคิวนะครับ ปลายคิวนะครับพุ่งไปตรงจุดนั้นนะฮะมันลงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมฝึกเก่งๆขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ จากปลายคิวก็จะกลายเป็นกลางขาวก็คือว่ามโนว่ากลางขาวก็คือปลายคิวอ่ะ มโนว่ากลางขาวคือปลายคิวนะครับถ้าท่านผู้ชมฝึกจนเก่งขึ้นนะครับ เอาละเหลี่ยมต่อไปนะท่านผู้ชมนะ เหลี่ยมต่อไปก็เป็นเหลี่ยม3/4นะท่านผู้ชมนะ3/4นะท่านผู้ชมนะ3/4เล็งยังไงก็เอาคิววัดครับจากหลุมนะมาหาขาวเราจะเห็นว่าช่องว่างไฟระหว่างเหลืองมาขาวมันเหลือ1ลูกใช่ไหมแล้วเราเนี้ยตกลูกที่2เราก็นับไปครับลูกที่2อ่ะ1 2ตกลูกที่2ก็คือ3/4นะครับ3/4แทงยังไง แบ่งลูกเป้าครึ่งหนึ่ง แล้วจะมีจุดกราฟิกให้แทงเนื้อด้านซ้ายเห็นไหมเนื้อนั่นแหละคือปลายคิวต้องไปโดนตรงนั้นมโนไว้ ถ้าใครเก่งแล้วให้มโนว่ากลางขาวคือปลายคิวนะครับ ผมจะมโนอย่างนี้ครับแทงปื๊ดแล้วก็ไปแปะ ข้างๆนั่น นะครับมันก็จะลงนะครับมันจะเป็นทฤษฎีของมันมันลงแน่นอนนะครับผมจะแทงให้ดูนะครับผมจะแทงให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ปลายคิวนะครับไปแปะเนื้อนั่นนะครับ ก็จะลงทุกลูกนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะเข้าใจไปตามกันนะอย่างงงนะครับ ใช้ปลายคิวเข้ารูปกราฟิกนั่นลงแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ ลูก3/4นะครับเอาต่อไปครับขยับไป ขยับไปนะครับ ขยับต่อนะครับ ห่างจากลูกเป้าเป็นลูกที่3ลูกนี้เรียกครึ่งใบเวลาวัดก็แบบนี้ครับ มองมาที่หลุมนะแล้วก็เอาขาวให้ตรงนะครับให้ตรงนะครับ เราจะเห็นว่า มันห่าง2ลูกเอ้ยมันตกลูกที่3เห็นไหม เราวัดเนี้ยเอาลูกไปวางไว้ในช่องไฟนั่นนะมันจะได้2ลูก ลูกนี้ตกลูกที่3ลูกที่3ก็คือครึ่งใบ เข้าใจตรงกันนะครับ ครึ่งใบแทงไงก็เหมือนเดิมครับจินตนาการว่าขาวจินตนาการว่าคิวทะลุขาวไปครับแล้วไปเข้าเหลี่ยมกราฟิกคือครึ่งใบครับ เห็นไหมเข้าขอบครึ่งใบนั่นนะครับปลายคิวผ่าครึ่งใบตรงขอบผ่าครึ่งขอบอะพูดผิด ปลายคิวผ่าครึ่งขอบนั่นนะครับขอบเหลือง ถ้าใครเก่งแล้วนะครับให้จินตนาการว่าขาวเนี่ยกลางขาวคือปลายคิวนะครับภาษาสนุกเนี่ยลูกนี้เขาเรียกว่ากลางขาวเข้าขอบสี กลางขาวเข้าขอบสีภาษาสนุกนะคราวนี้แทงยังไงมาดูกันนะครับ <coughs> ผมก็จะจดคิวลงไปครับ จากนั้นผมก็เล็งครับครึ่งใบก็คือกลางขอบเหลืองนะครับแล้วก็ปล่อยคิวออกไปนะครับ ก็จะลงทุกลูกเลยนะครับ นี่คือทฤษฎีของมันง่ายๆนะท่านผู้ชมอย่างงงนะไปพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกันนะอย่างงงนะครับ ไปพร้อมๆกันช้าๆนะนี่คือการ ฝึกเหลี่ยมครั้งที่2แล้วนะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าไม่เข้าใจนะ อ่ะต่อไปครับ ตกตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4นี่ก็คือ1/4นะครับ1/4รู้ได้ไง มันห่างจากลูกเป้ามา4ลูกนะครับตกตำแหน่งที่4เราลองวัดดูเวลาถ้าเกิดมันไม่มีพวกนี้เราจะต้องมาวัดแบบนี้นะวัดจากหลุม นะวัดจากหลุมมานะครับเราก็จะเห็นว่าขาวลูกนี้ มันห่างจากลูกเหลืองมาตกลูกที่4นะ1 2 3ลูกนี้ลูกที่4ครับ ช่องว่างนั้นมันวางได้3ลูก ตรงนี้ตกลูกที่4ครับ ลูกที่4ก็คือ1/4 1/4แทงไง จินตนาการครับปลายคิวทะลุขาวครับ ไปอยู่รูปกราฟิกครับปลายคิวแตะด้านขอบเห็นไหม อยู่นอกแทงอากาศอ่ะอยู่นอกลูกเป้าอ่ะปลายคิวต้องอยู่ตรงนั้น ถ้าใครเก่งแล้วก็จินตนาการว่ากลางขาวคือปลายคิวคุณจะได้แทงซ้ายซ้ายซ้ายขวาได้โดยใช้กลางขาวเล็งบางเลยนะเพราะฉะนั้นปลายคิวจะต้องแนบขอบเป๊ะเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องฝึกเอานะครับต้องฝึกเอานะครับ ต้องฝึกเอานะครับ มันจะลำบากหน่อย1/4จะลำบากหน่อยเพราะว่าเล็งกลางอากาศมันลำบากอยู่แล้วแต่ผมจะมีเทคนิคบอกให้แล้วกันนะว่าเอ๊ะจะทำยังไงมันจะเล็งง่ายนะดูนะท่านผู้ชมดูนะ ทุกครั้งที่ท่านผู้ชมเล็งอ่ะอย่าเล็งจุดที่ตบเลยนะ สมมุติผมจะเล็งขาวตบ1/4นะแทนที่ผมจะเล็งจุดตบเลยใช่ไหมผมจะไม่เล็งนะผมจะเล็งครึ่งใบก่อน ผมจะเล็งครึ่งใบก่อนครับพอเล็งครึ่งใบเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ขยับครับฟึดขยับไปนิดนึงอย่างนี้มันจะง่ายกว่าเล็งครึ่งใบแล้วขยับไป1/4นะครับ มันจะง่ายกว่าครับมันจะง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดเรากดปุ๊บแล้วเล็งจุดตบเลยบางทีมันเบลอครับมันอาจจะบางกว่า ส่วนมากมันจะบางกว่านะส่วนมากนะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมจะต้อง ทำอย่างที่ผมบอกคือเล็งกึ่งกลางก่อนเล็ง ครึ่งใบก่อนเพราะถ้าเราจะเล็ง1/4นะนี่คือเทคนิคนะครับเพราะหลายท่านก็พลาดเยอะ นะแทนที่เราจะ อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมสอนเลยนะครับก็คือ เล็งไปที่ครึ่งใบก่อนนะนี่1/4นะแต่เราเล็งไปที่ครึ่งใบก่อนกันพลาดแล้วเราค่อยขยับครับขยับสายตาเราไปที่1/4ครับ อย่างนี้มันจะง่ายกว่านะ อย่างนี้มันจะง่ายกว่าครับเห็นไหม มันจะทำให้เราไม่เหวอได้นะครับ นี่ก็คือเหลี่ยมตบสี่เหลี่ยมนะที่ผมสอนนะฮะท่านผู้ชมต้องฝึกบ่อยๆนะครับ หลังจากตบสี่เหลี่ยมไปเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมก็ลองมาฝึกสามสีดู เห็นไหมผมสอนไปแล้วเหลี่ยมตบ การออกจุดก็สำคัญเห็นไหม A C B B B แล้วก็6นาฬิกา ก็ลองไปซ้อมดูนะครับแต่ พอเรารู้เหลี่ยมตบสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาฝึกได้อย่าลืมนะ ยิ่งใกล้ยิ่งบาง ยิ่งไกลยิ่งหนานะครับ สมมุติขาวเนี่ยจะตบ3/4เหลืองเนี่ยแต่เสือกเข้าไปใกล้ขนาดนี้ เนี่ย คุณจะตบ3/4ไม่ได้แล้วนะคุณต้องเผื่อไปอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับ ก็คือครึ่งใบครับ เหลี่ยมตบ3/4ใช่ไหมเพราะอะไรมันห่างนี่ เราเห็น เนี่ยท่านผู้ชมวัดไม่ใช่เนี่ยห่างลูกเดียวเนี่ย ห่างลูกเดียวเนี่ย7/8ถูกไหมในตามสูตรที่เราเรียนกันมันห่างลูกเดียว มันก็7/8แต่มันตบ7/8ยังไงก็ไม่ลง ยังไงก็ไม่ลงเพราะว่าอะไรเนื้อขาวไปโดนก่อนนะสมมติผมตบ7/8เลยนะอ่ะหลุมอยู่นี่ คุณตบ7/8มันก็เข้านี่จริงไหมอ่ะผมตบให้ดูนะ7/8อ่ะมันเข้านั่นเพราะอะไรลูกมันหนา แต่พอวัดมันได้7/8ว่ะเวลาเอาคิววัดมันได้7/8เพราะอะไร ก็วัดเนี่ยมันก็7/8ชัดๆมันห่างลูกเดียวถูกไหม มันห่างลูกเดียวอะแต่เราตบ7/8ไม่ได้ เพราะเราต้องใช้ข้างขาวไปโดนนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตบ7/8เราก็ต้องไปครึ่งใบเลยครับประมาณนั้นเลยนะ เราก็ต้องไปครึ่งใบเลยนะเพื่อให้ขอบขาวไปโดน7/8เข้าใจตรงกันนะถ้าลูกมันใกล้นะถ้าลูกมันใกล้ แต่ถ้าเกิดลูกมันไกลเหมือนเดิมตบเหลี่ยมเดิมครับ วัดยังไงตบแบบนั้น ถ้าใกล้ต้องบางถ้าไกลต้องหนานะครับ อ่ะอันนี้ถ้ามันห่างสัก20เซนเนี่ย40เซนอย่างเงี้ยนะ ก็วัดเลยครับเหลี่ยมเดิมเลยนะ วัดตกลูกที่2อะไร3/4 3/4ทำไงก็แทงตามจุดที่ผมบอกนะตามกราฟิกง่ายนิดเดียว แต่ปล่อยคิวตรงๆนะดึงดันต้องได้นะครับ เห็นไหมมันก็ง่าย กินเขียวสบายๆแล้วก็ฝึกตามเหลี่ยมที่ผมสอนไปนะครับ อ้าวลูกนี้ยังไง มาดูดิ ฟูเต็มใบใช่ไหมกดสกรูเพื่อจะกินช็อคถูกไหมกดสกรูฟาดชิ่งกินช็อคนะครับ ก็ไม่ยากแล้วก็เรียนไปแล้วสกรูก็สอนไปแล้วต้อง follow through ใช่ไหม follow through มันถึงจะออกนะครับ ถ้าไม่กด follow through สกรูก็ไม่ออกนะแล้วก็แทงเต็มใบครับ แล้วกดสกรูครับ6 นาฬิกาครับ สวยไหมกินช็อคสวยแต่ผมแทงไม่ลง เพราะอะไรเพราะผมไม่เก่งนะครับผมเล่นสนุกไม่เก่งผมบอกแล้วท่านผู้ชมก็ฝึกบ่อยๆก็ได้นะครับตั้งเต็มใบถ้าอยากให้สวยมากๆก็กดสกรู side ด้านนี้หน่อยนะสกรู side ด้านขวาอย่างเงี้ยขวาหน่อยนึงนะออกคิวระดับกลางพอครับ มันก็จะสกรูออกมา ไม่ฟาดชิ่งก็สวยมากอะแดกได้เหมือนกันท่านผู้ชม ช็อคต่อไปวัดครับ ตกลูกที่2ครับ3/4ง่ายๆเลยนะจะไปกินน้ำเงินทำไงก็กด B นะฮะหรือ C ก็ได้กด B ก็จะถอยแรงหน่อยนะแล้วก็กด3/4นะครับ แค่นี้เองก็ไปกินน้ำเงินสวยงาม มันก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็พยายามฝึกเนาะ อย่าลืมนะใครชอบรายการก็ สามารถสนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีเนี่ยนะครับ วิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเพื่อที่จะสนับสนุนรายการผมให้ดำเนินต่อไปได้นะครับ เราลองฝึกดูนะท่านผู้ชมนะไม่ยากหรอก3สีเนี่ย เก็บ3สีได้เมื่อไหร่เราก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นไปหน่อยนึงแล้วนะครับ พอเก็บ3สีได้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเก็บน้ำเงินชมพูดำอีก3ลูกเป็นช็อตต่อไปที่ผมสอนนะครับ มันก็ไม่ยากแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็เป็นการทบทวนเหลี่ยม ตบเนาะ ในการวัดท่านผู้ชมก็รู้หมดละคราวนี้ก็ ศึกษานะครับแล้วก็ซ้อมบ่อยๆรับรองว่าแทงดีแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับคัมภีร์สนุกเกอร์นะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามที่สนับสนุนรายการแล้วก็ส่งของมาให้มากมายขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สู้ๆนะครับคุณจะต้องเล่นเก่งแทงดีขึ้น มั่นใจขึ้นเล่นสนุกขึ้นแน่นอน ไม่สนับสนุนนะไม่สนับสนุนใครเล่นการพนันไม่สนับสนุนนะครับขอบคุณครับ